ว่ามันจะมีปลาดุกนะครับตรงนี้ ชมพู่กำลังจับดูนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมแย่งกับ
สวัสดีครับ ผมชื่อทรายครับ
วันนี้พวกผมไม่ได้มาแค่สองคนครับ ผมมีเพื่อนอีกคนมานะครับ
ผมชื่อไนท์นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปจับปลาในห้วยกันนะครับ ไปรับชมกันนะครับ ว่าเราจะจับปลาได้กี่ตัวกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอห้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับปลากันนะครับ ว่าเราจะจับได้กี่ตัว ไป ตอนนี้เราก็กำลังจะ จับปลากันอยู่นะครับ เราจะจับกัน ในตามซอกหินแบบนี้นะครับ ไม่มีเลยเฮ้ยตรงนี้มีลูก
ใหญ่
ลองจับสิ
ใหญ่
เราจะปลากันนะ
ปลาดุกโอ้ปลาดุกเจอปลาดุกตอนนี้เราเจอปลาดุกนะครับเราต้องเอาก้อนหินมาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่ทำให้มันหนีไม่ได้นะครับ
นี่นะ กระดุกกระดุกกระดุก อยู่ไหนละ ไปดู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  มันไปทางไหน อยู่ตรงไหน มันคงจะไปแถวนี้อย่างแน่นอน
เฮ้ยนี่เราเจอแล้วครับ
นี่เรา เจอแล้วครับเจอแล้วกระดุก
นี่ครับนี่ครับ
โอ้ย ตัวนี้นะครับ
ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้ยพักจะ4 นิ้วได้เลยนะครับ ไปเราจะเอาไปเก็บก่อนครับไม่มีที่เก็บด้วยซ้ำสิ
สี
โอ้โหเปิด รถอยู่ ครับ
โอ้
ตรงไหน ตรงนี้มันจะไม่มีเลย ฉันเองผู้เกิด ตรงนี้ไม่มีเลยเดี๋ยวจะมาลองตัวก่อนนะครับ
ไม่มีเลยหาไม่เจอเลย
นี่จะนี่อยู่ในนี้ก็ อยู่ๆก็เจอปูเลย
เจอปูเหรอ
อยู่ๆก็เจอปูเฉยเลย
เจอปูเหรอ
ใช่ แต่มันก็ตัวเล็กอยู่นะ
ไม่มีเลย
เจอปูตัวเล็กๆนี่
ไม่มี
จะเอาดีไหมนะ
เจอแต่ปลาตัวเล็กครับ
ผมว่ามันตัวเล็กเกินครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาปล่อยนะครับ ปล่อยปิ้วไปเลยผมจะไปหาปลาต่อนะครับ
ครับผมเจอปลาตัวใหญ่นะครับ ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับเข้าอยู่ในนี้
ว่ามันจะมีปลาดุกนะครับตรงนี้ จะไปดูแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาก้อนหินมาอุดแถวๆนี้เพื่อไม่ให้มันหนีไปนะครับ ผมจะลองจับมันก่อนนะครับอยู่ในนี้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปไหนแล้วไหนแล้ว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ มันจับยากมากเลย ลื่นมากลื่นมาก
ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ตัวใหญ่มันตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก ลื่นมาก ก่อน ไป
ตรงนี้มันไม่
อย่า เราจะเอาล้างก่อนนะ ไปเดี๋ยว ล้าง ปลาดุกนะครับ
ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ
ผมไม่เชื่อนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับว่าแถวๆนี้มันจะมีปลาดุด้วยนะครับ
ปลาดุกตัวใหญ่ครับ
แต่ ยังไงเราก็เจอมาแล้ว เราจะเอาไปทำกินก่อนนะ ไปทางไหน ตอนนี้เราก็มาย่างปลาดุกกันแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาดุกของเรายังไม่สุกเลย ร้อนมาก
ตอนนี้เราหิวมากนะแต่เนื้อยังไม่สุกนะครับ
ร้อนก็ร้อน ควันก็เข้าตา ร้อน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 
คัน ผมตอนนี้สองคนนี้ ยังไม่ได้เสร็จนะครับผมเริ่มหิวแล้วครับ
ร้อนนะ โอ้ยตอนนี้ผมคิดว่าปลาของพวกผมน่าจะสุกแล้วนะครับ เมื่อกี้ตัวนี้ หางมันไหม้มันก็เลยตกไปแล้วครึ่งนึงนะครับ ผมว่า มันน่าจะสุกแล้วนะครับตอนนี้พวกผมก็หิวด้วย เดี๋ยวผมจะกินแล้วนะครับ นี่ดีกว่า กิน
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
ไป ถือ
ถือร้อนร้อน เอ้ยถือได้ถือได้
โอ้ยร้อนมากครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยด้วย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
โอ้ยร้อน
ใช้ได้เลย
ร้อนเกินนะครับ
ร้อนแล้วก็อร่อยนะครับ ตอนนี้
เสียดายจังเลยไม่มีน้ำจิ้มเลยถ้ามีน้ำจิ้มหรือว่าเกลือเนี่ย
อร่อยเลยครับ
เราน่าจะอร่อยมากกว่านี้นะ แต่เสียดายเราไม่มีเกลือกับน้ำจิ้มสิ
ร้อนร้อน
เราก็เลยย่างสดๆกินเลย
อร่อยมากเลยนะครับ ปลาจากธรรมชาตินะครับ
อร่อย
ย่างมาใช้เวลานานแต่ก็คุ้มครับ
คุ้มค่ากับการย่างจริงๆเลย อร่อย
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 ร้อนร้อนร้อน เอาตรงนี้ตรงนี้
ถ้ามีน้ำจิ้มนี่อร่อยเลยน่าดูนะครับ
อืม เอามาขยับตรงนี้
ผมว่านะพวกผมน่าจะกิน หมดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะกลับบ้านไปแล้วนะครับ ไป ไป
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อที่ผมจะทำ YouTube ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วผม